สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวแล้วมากินของหวานครับ เพิ่มเติมของหวานครับ บักม่วงกวนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ เพิ่มน้ำตาลนิดเล็กน้อยครับ กินข้าวแล้วต้องหาแนวเสริมครับ แต่ซั้นนี่คือบ่ได้กินข้าวนี่ครับ โอ้ บักม่วงกวนครับ บักม่วงกวน แต่ละมื้อบ่มีเวียกหาแต่แนวกินมาอ้างเฟซบุ๊ก ตัวนี้เป็นบักม่วงน้อยนะครับ บักม่วงน้อยมันหน่วยสุกบ่สุกปนกันแบบ มันก็สิบ่หวานเลยเด้อครับ มันก็สิส้มแหน่ ปนส้มแหน่พอส่ำหนึ่งครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้บ่เบื่อเลยครับ ถ้าหวานแฮงมันก็เบาหวานก็ขึ้นแล้วก็บ่แซ่บ แต่ว่าส้มปนนำนี่แซ่บพี่น้อง มันกินเบิดมื้อนี้ก็ กินเบิดสองอันนี่เบาหวานขึ้นนี่ครับ บักม่วงนี่แน่นอน น้ำตาลขึ้นแน่นอน แล้วบ่กินหลายครับ เอาตัวนี้ไว้กินอันเดียวพอครับ เดี๋ยวน้ำตาลจะขึ้นครับ มากินอ้างพี่น้องอยู่ครับ เวลากินข้าวแล้ว ต้องหาแนวกินนำก้นเลยครับ เด้อ ขนมก็มี ขนม ลางเทื่อก็ขนม ลางเทื่อก็ถั่ว ลางเทื่อก็ปาท่องโก๋ มันบ่กินเสริมนี่บ่ได้ครับ คือบ่ได้กินข้าวนี่ มันหยามครับ มันติดนิสัย นิสัยมันเคยกินน่ะ มันก็หยาม อย่ามาเฮ็ดคือผมนะครับเด้อ ปานนั้นหมอก็ว่าห้ามกินจุกกินจิบ ผมบ่ได้กินจุกกินจิบหรอก ผมกินเที่ยวเดียว แต่ว่าเที่ยวเดียวมันหลายอย่างหลายแนว น้ำตาลมันก็เลยขึ้นครับ เลยเป็นโรคเบาหวานก็ระวังไว้เด้อครับเด้อ ดูแลสุขภาพเจ้าของ อย่าสิกินหลาย มาท้าผมบ่ได้เด้ ผมนำแต่ละงวดนี่ SBF นี่ 300 400 นี่ครับ <laughs> กินน้อยๆ ไว้สุขภาพก็ดีครับ มันจะว่ามันก็แซ่บมันสิแล้ว มันสิอดเลยบ่ มันกินแฮงมัน มันหวานแฮงส้ม โอ้ย แซ่บ ได้ลองแล้วจะติดใจ เยี่ยมมาก ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ